สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมซอแอดมินอีกครั้งกับเกม Fate Grand Order นะครับ รอบนี้จะเป็นการรีวิว Servant นะครับ และ Servant ที่จะนำมารีวิววันนี้จะเป็น Servant ที่มีบทบาทในตัว Fate Apocrypha นะครับ Servant ตัวนั้นก็คือ Atalanta นั่นเอง Atalanta เป็น Servant class Archer นะครับ ระดับความหายากจะอยู่ที่ สี่ ดาว ประเภทของ Servant ตัวนี้ก็คือ เอส อาร์ Servant นะครับ หรือว่า Super Rare Servant เอาละเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า Servant ตัวนี้มีความน่าใช้ยังไงนะครับ ตามสูตรนะครับ เรามาพูดถึงตัวข้อมูลโดยพื้นฐานกันก่อนนะครับ Atalanta จะมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ แปดพันหกร้อยสามสิบสาม หน่วยที่เลเวล แปดสิบ และ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสาม หน่วยที่เลเวล หนึ่งร้อย มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หน่วยที่เลเวล แปดสิบ และก็ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยที่เลเวล หนึ่งร้อย ค่า status นี้ยังไม่รวมโฟคุงนะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มขึ้นได้อีก หนึ่งพันถึงสองพัน หน่วย เพศก็คือเพศหญิง Attribute ก็คือ Earth ซึ่งชนะ Attribute Man และก็แพ้ Attribute Sky ผู้ให้เสียงพากย์ก็คือคุณฮายามิซาโอรินะครับ ผู้วาดภาพประกอบก็คือคุณลินคุซุซากะนะครับ ลักษณะจำเพาะของ Servant ตัวนี้ก็คือ Argo Release Female Humanoid Servant Weak to Anima Elise นะครับ มาถึงข้อมูลส่วนปลีกย่อยนะครับ Atalanta จะมีค่าอัตราการดูดดาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มีอัตราการสร้างดาวอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ มีอัตราการชาร์จเกจเมื่อโจมตีอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีอัตราการชาร์จเกจเมื่อถูกโจมตีอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ลักษณะ command ของเธอก็จะเป็น Quick สอง Art สอง Buster หนึ่ง นะครับ Quick Card ทำ damage สาม hit Art Card ทำ damage สอง hit Buster Card ทำ damage หนึ่ง hit และ Extra จะทำ damage สาม hit นะครับ มาถึงสกิลประจำตัวของเธอนะครับ สกิลประจำตัวของเธอมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันก็คือ Magic Resistance Rank D แล้วก็ Independent Action Rank A ตัว Magic Resistance Rank D จะเพิ่มการต้านทาน debuff ให้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Independent Action Rank A มันเพิ่มความเสียหายจากการโจมตี Critical ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะ เรามาดูตัวสกิลเรียกใช้งานกันบ้างนะครับ สกิลเรียกใช้งาน สกิลแรกก็คือ Crossing Arcadia Rank B ซึ่งตัวสกิลนี้มีเป้าหมายที่พวกเดียวกันทั้งหมด แล้วก็มี cooldown ที่ เจ็ด turn เมื่ออัพจนเต็มกลายเป็น ห้า turn นะครับ ตัวสกิลนี้มีผลอย่างเดียวก็คือจะเพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Card ให้เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn แต่ว่ามันจะเป็นการเพิ่มให้ทั้งทีมนะครับ สูงสุดถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็ cooldown ไม่ค่อยนานด้วยก็คือแค่ ห้า turn เองเมื่อเราอัพจนเต็มนะครับ แต่ตัวสกิลนี้มันก็มีอัปเกรดเช่นกัน หลังจากการอัปเกรดแล้วมันจะกลายเป็น Crossing Arcadia Rank A ซึ่งตัวสกิลนี้มีเป้าหมายที่พวกเดียวกันเหมือนเดิม cooldown ก็เท่าเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Card ขึ้น โดยมันจะเพิ่มกลายเป็นเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพจนเต็มมันจะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็คือมันเพิ่ม Quick Card ค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็เพิ่มทั้งทีมด้วย สกิลนี้โดยส่วนใหญ่เราจะใช้ก่อนใช้โฮกุนะครับ ซึ่งมันจะทำให้โฮกุของเราแรงขึ้น มาถึงสกิลเรียกใช้งานสกิลที่สองนะครับ สกิลนี้ก็คือ Art of the Hunt Rank C นะครับ เป้าหมายของสกิลนี้คือตัวเองนะครับ cooldown สกิลนี้เป็น cooldown ที่สั้นมากนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ หก turn เมื่ออัพจนเต็มจะกลายเป็น สี่ turn นะครับ ผลลัพธ์มีเพียงอย่างเดียวก็คือจะเพิ่มอัตราการดูดดาวให้ตัวเธอ เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn ซึ่งมันเพิ่มสูงสุดถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยที่ตัวเธอเป็น class archer ซึ่งดูดดาวดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นดาวมันจะมาตกที่ตัวเธอเยอะมากนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่ตัวสกิลนี้มันไม่มีผลเสริมอย่างอื่นเลย เอาล่ะ เรามาพูดถึงสกิลสุดท้ายกันเลยนะครับ สกิลนี้ก็คือ Cledonian Hunt Rank A ตัวสกิลนี้มันจะได้จากการปลด Strength Quest นะครับ ซึ่งเป้าหมายของสกิลนี้ก็คือตัวเอง โดยมันจะทำให้ตัวเธอได้รับสถานะหลบเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn แล้วก็เพิ่มอัตราการได้รับเกจด้วยนะครับ cooldown ของสกิลนี้ก็ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเริ่มที่ แปด turn เมื่ออัพจนเต็มมันจะกลายเป็น หก turn ส่วนผลเพิ่มอัตราการได้รับเกจเนี่ยมันสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยมันจะเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวสกิลนี้มันใช้ได้ทั้งการป้องกันตัวแล้วก็การได้รับเกจนะครับ ซึ่งการได้รับเกจมันก็จะมีผลต่อการใช้โฮกุนั่นแหละครับ เอาล่ะ เรามาถึงตัวโฮกุประจำตัวของตัวเธอกันแล้ว โฮกุประจำตัวของเธอก็คือฟีบัตคาโตโลเฟซึ่งเป็นโฮกุสาย crit นะครับ ประเภทของโฮกุนี้ก็คือโจมตีหมู่และก็ Star Support โดยตัวโฮกุนี้จะทำจำนวนฮิตเป็นจำนวน สิบ ฮิตนะครับ ซึ่งเยอะมากเลยทีเดียว ถ้าศัตรูอยู่พร้อมกัน สาม ตัวก็จะกลายเป็น สามสิบ ฮิตเลยทีเดียวนะครับ โดยตัวโฮกุนี้มันจะสร้างความเสียหาย หกร้อยถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวลของโฮกุ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีผล overcharge ซึ่งมันจะทำให้เราได้รับดาวในทันทีอีกด้วย โดยเริ่มต้น สิบ ดวงที่ overcharge หนึ่งร้อย สิบห้า ดวงที่ overcharge สองร้อย ยี่สิบ ดวงที่ overcharge สามร้อย ยี่สิบห้า ดวงที่ overcharge สี่ร้อย และ สามสิบ ดวงที่ overcharge ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวโฮกุของเธอก็ยังมีการอัปเกรดเช่นกัน ซึ่งตัวโฮกุที่อัปเกรดแล้วมันจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะกลายเป็นเริ่มต้น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนดาวที่ได้รับจากผล overcharge เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น ห้า ดวงต่อเลเวลนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ สิบห้า สูงสุดที่ สามสิบห้า นะครับ ตัวโฮกุเนี่ยเป็นโฮกุที่ทำดาวให้เราเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งน่าเสียดายจริงๆที่ว่าตัวของ Atalanta ไม่มีสกิลที่บวกความแรงของ critical ไม่งั้นมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แต่ถ้าเราเอามาเล่นกับตัวที่เพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Card หรือว่าเพิ่มความแรงของ critical มันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะ เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัว Atalanta กันนะครับ โดยผมจะพูดถึงข้อดีก่อน ข้อดีข้อแรกของตัว Atalanta ก็คือตัวโฮกุสามารถสร้างดาวได้ในปริมาณมหาศาลเลยทีเดียว ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวโฮกุของเธอมีจำนวน สิบ ฮิตต่อตัวนะครับ ก็คือถ้ามันอยู่กัน สาม ตัวก็กลายเป็น สามสิบ ฮิตเลยทีเดียว ข้อดีข้อถัดมานะครับ ตัว Atalanta มี skill support เรื่องเกจด้วย ซึ่งมันจะทำให้เกจของเธอเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ ข้อดีข้อถัดมาตัวเธอมี skill ดูดดันในระดับสูง ซึ่งมันทำให้เราเลือกจังหวะที่เราต้องการจะโจมตีคีได้นะครับ อันนี้มันก็เป็นข้อดีนะครับ ซึ่งมันทำให้เราเลือกได้ว่าช่วงเวลานั้นเราต้องการจะโจมตีคีหรือเปล่า ซึ่งขอแค่มีดาวประมาณ ยี่สิบ ดวงมันก็พอเพียงพอต่อการโจมตีคีแล้วนะครับ ข้อดีข้อถัดมานะครับ ตัว skill หนึ่งของตัวเธอเนี่ยเป็น skill ที่แสดงผลให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แล้วก็ตัวที่ support เรื่อง crit เนี่ยมันมีน้อยมาก ข้อดีข้อถัดมาตัวเธอมี skill เอาตัวรอด เพราะฉะนั้นจึงค่อนข้างปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีซึ่งหลายๆตัวไม่ค่อยมีนะครับ เอาล่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงข้อดีกันมามากแล้ว ได้เวลาพูดถึงข้อเสียกันบ้าง Atalanta จะมีข้อเสียดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยตัวโฮกุของเธอไม่ค่อยรุนแรง ค่อนข้างปานกลางไปทางเบาเลยล่ะ ข้อเสียข้อถัดมานะครับ แม้ว่าตัวเธอจะสร้างดาวได้เยอะ แต่ก็ขาด skill เสริม damage คีนะครับ ซึ่งผมก็พูดไปแล้วว่าถ้าเธอมี skill เสริม damage คีอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ perfect มาก ข้อเสียข้อถัดมานะครับ ตัว skill สองมันมีผลลัพธ์อยู่กับเราแค่หนึ่ง turn ซึ่งหนึ่ง turn เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ และมันก็ไม่มีผลอื่นอะไรให้เราด้วยอีกต่างหาก มาถึงข้อเสียข้อสุดท้าย ตัวเธอมีจำนวนฮิตน้อย ฮิตที่พูดถึงนี้ก็คือการโจมตีปกตินะครับ ซึ่งตัวเธอโจมตีปกติ Quick จะโจมตีสาม hit Art จะโจมตีสองฮิต แล้วก็ Buster โจมตีหนึ่งฮิตนะครับ ซึ่งมันทำให้เราสร้างดาวได้น้อยในเวลาโจมตีปกติ เอาล่ะ เรามาพูดถึงตัว ซี อี ที่มักจะใช้งานร่วมกับตัวสแวนตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัว Atalanta เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราจะเอามาใช้ก็คือการโจมตีด้วยโฮกุ เพราะฉะนั้น ซี อี ที่เราจะใช้ก็เป็น ซี อี ที่เพิ่มประสิทธิภาพ Quick Card เพิ่มความแรงของโฮกุ เพิ่มพลังโจมตี หรือไม่ก็พวกที่เพิ่มการโจมตีประเภทนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันใส่กับเธอได้หมดเลย แต่ถ้าถามว่า ซี อี สาย Critical สามารถใช้กับตัวเธอได้ไหม ก็สามารถใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ขอแนะนำจะดีกว่า ซี อี ฟรีที่เอามาใช้กับ Atalanta ได้ก็จะมีดังนี้นะครับ Someday is Summer Princess Halloween สาวนักตกปลา กินซูโม่ ในกลุ่มนี้นะครับ มี สาม ใบที่ให้เกรดเริ่มต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะมี Someday is Summer Princess Halloween แล้วก็กินซูโม่ Someday is Summer จะเป็นใบที่บวก Quick Card แล้วก็เพิ่มความแรงของโฮกุ ส่วน Princess Halloween เป็นใบที่เพิ่มความแรงของโฮกุอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวกินซูโม่จะเป็นใบที่เพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน โดยรวมแล้ว สาม ใบนี้เป็นใบที่ดี เพราะว่ามันมีเกรดเริ่มต้นให้ทำให้เราโจมตีได้เร็วนะครับ ถัดมาตัวสามนักตกปลาสามนักตกปลาก็เป็นใบอีกใบหนึ่งที่ใช้งานได้ดีเช่นกัน โดยตัวสามนักตกปลาเนี่ยมันจะเพิ่ม quick เพิ่มความแรงของโฮกุ แล้วก็เพิ่มความแรงของการโจมตี critical ด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเป็นแค่ตัวอย่างที่เอามาใช้กับ Atalanta นะครับ ส่วนใครจะใช้ใบไหนมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ มาพูดถึงตัว ซี อี ที่ได้จากตามตู้กาชากันบ้างนะครับ ซี อี ที่หาตามตู้กาชาเนี่ยเป็น ซี อี ที่ค่อนข้างจะใช้ต้นทุนสูงหน่อย ซึ่งก็จะมีดังนี้นะครับ Imaginary Allow Art of Death Heaven Field จอกดำ ทั้ง สี่ ใบเนี่ยมันเป็นใบที่เพิ่มความรุนแรงของการโจมตีได้หมดเลย โดยตัว Imaginary Allow จะเป็นใบที่บวก Quick แล้วก็บวก Quick ได้สูงมากด้วย ทางด้าน Art of Death จะเป็นใบ สี่ ดาวเอง ซึ่งใบนี้ค่อนข้างดีถ้าเทียบกับระดับความหายากนะ ตัว Art of Death เนี่ยมันเป็นใบที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับการโจมตีกับศัตรูที่เป็นมนุษย์ ซึ่งตัวสแวนมันก็เป็นมนุษย์ด้วย ถัดมาตัว Heaven Field Heaven Field ก็เป็นใบที่เพิ่มความแรงของโฮกุได้ดีด้วย แล้วก็เพิ่มความแรงค่อนข้างมากอยู่ ถัดมาเลยเป็นจอกดำ ตัวจอกดำเนี่ยมันเป็นใบที่เพิ่มความแรงของโฮกุได้สูงที่สุดแหละ แต่ว่ามันมีข้อเสียก็คือเสียเลือด ห้าร้อย ทุกๆ turn ซึ่งด้วยความที่ว่าตัว Atalanta เนี่ยมันมีการโจมตีที่ค่อนข้างเบา ถ้าเราใช้จอกดำมันก็กลบข้อเสียตรงนี้ได้ แต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะลดเลือด ห้าร้อย ทุกๆ turn แทน ซึ่งอันนี้ถ้าเรามีทีมที่ดีพอผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ เอาแล้วนะครับ ได้เวลามาพูดถึงตัว Swan Support กันแล้ว ตัว Swan Support ที่เอามาใช้กับตัว Atalanta ได้ในกลุ่มที่หายากจะมีสกาดี้นะครับ ตัวสกาดี้เป็นตัวที่เพิ่มประสิทธิภาพของตัว Swan ประเภท Quick Guard ได้ดีมากนะครับ โดยเฉพาะตัวที่โจมตีด้วย Quick Guard และ Critical เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โจมตีได้แรงเป็นพิเศษ โดยหลักๆของเธอมันจะมี skill ที่เพิ่ม Quick Guard skill ชาร์จเกจแล้วก็ skill ลดพลังป้องกันนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง work อยู่ ในส่วนตัว Swan ตัวอื่นๆ มันก็พอก้อมแก้มเข้าไปได้นะครับ เช่นตัวเวเวอร์แต่ตัวเวเวอร์มันค่อนข้างทั่วไปนะครับ ก็คือตัวไหนก็ใช้ได้ ซึ่งเอามาใช้ support Atalanta ก็เหมือนกับการเอามาชาร์จเกจเท่านั้นแหละ เพราะว่าทางด้านอื่นตัวสกาดี้มันจะดีกว่าหมดเลย ถัดมาในกลุ่มหาง่ายนะครับ เนื่องจากตัวกลุ่มหาง่ายที่บวกประสิทธิภาพของ Quick Guard เนี่ยมันไม่มีเลย เพราะฉะนั้นตัวที่จะใช้งานกับตัวเธอได้เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ฮานตัวเพียงตัวเดียว ตัวฮานเป็นตัวที่ดีมากนะครับ เพราะว่าตัวฮานเนี่ยมันมีตัวโฮกุที่เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มอัตราการได้รับดาว แล้วก็ยัง heal ทุก turn อีกด้วย ทางด้านตัว skill ก็ยังมี skill ที่เพิ่มความรุนแรงของการโจมตี critical skill ให้เกจซึ่งมันให้ดาวทุกๆ turn ด้วย ซึ่ง Swan ตัวนี้มันเป็น Swan ครอบจักรวาลนะครับ แล้วก็ใช้ได้เหมาะสมมาก โดยเฉพาะตัว Swan ที่เป็นสาย critical ด้วย มาพูดถึงตัว Atalanta โดยรวมกันนะครับ Atalanta หรือ Atalanta เนี่ยเป็น Servant สายฟาร์มที่มีความโดดเด่นอยู่ที่ตัวโฮกุที่มีจำนวนฮิตเยอะมากนะครับ มากจนกระทั่งสามารถทำดาวได้เกินจากความต้องการเลยล่ะ แต่น่าเสียดายที่ตัวเธอน่ะไม่มี skill เสริมด้านการโจมตี critical สักเท่าไหร่ มันจึงทำให้การโจมตีหวังผลส่วนใหญ่ของเธอมันต้องพึ่งพาโฮกุ และก็ไม่ค่อยจะเหมาะในการเอาไปลงใน challenge สักเท่าไหร่ด้วย ทางด้านการใช้งานทั่วๆไปก็ถือว่าไม่แย่นักนะครับ เพราะว่ามี skill เสริมการโจมตี skill support skill ป้องกันตัว แต่ที่แย่สุดๆก็คงจะเป็น skill ดูดดาว ซึ่งนอกจากการดูดดาวแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างอื่นเลย ซึ่งเมื่อครู่นี้ผมบอกได้บอกว่าตัวเธอเป็น Servant สายฟาร์มถูกต้องไหมครับ แต่ว่าให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า damage ของ Atalanta เนี่ยเมื่อเทียบกับตัวอื่นแล้วมันอยู่ประมาณกลางๆของตารางเมื่อเทียบกับ archer ทั้งหมด ซึ่งนั่นก็คือจุดอ่อนและข้อเสียที่เราควรจะรู้เป็นอย่างแรกของตัวเธอเลย ทางด้านเกจนั้นตัว Atalanta เนี่ยเมื่อโจมตีจังหวะธรรมดาเนี่ยจะมีเกจขึ้นค่อนข้างน้อยเลย แต่ว่าจังหวะที่คีจะพุ่งขึ้นค่อนข้างมาก แต่ก็ไม่ได้มากถึงขั้นกระฉูดนะครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะใช้ skill ไปแล้วอัตราการเร่งเกจจะอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้น และที่สำคัญตัว Servant ตัวนี้มันไม่สามารถสแปมตัวโฮกุได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงเกิดสูตรขึ้นมาโดยเอาสกาดี้สองตัวมาใช้คู่ ซึ่งเราก็เรียกกันว่าสกาดี้ system นั่นแหละ ซึ่งเมื่อ Atalanta ได้อยู่กับสกาดี้ system ผลก็คือตัวเธอได้แจ้งเกิดในทันทีเลย ซึ่งถ้าใครมีสกาดี้ไว้อยู่แล้วนั้นก็คงทราบประโยชน์ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ โดยรวมแล้วตัว Servant ตัวนี้ก็เป็น Servant ฟาร์มพื้นฐาน แต่ถ้าใช้ควบคู่กับสกาดี้แล้วจะกลายเป็นตัวที่เก่งมากตัวหนึ่งเลย แต่ถ้าจะพูดไปพูดมานะ ผมรู้สึกว่าผมพูดถึงสกาดี้มากเกินไปหรือเปล่า เอาเป็นว่าผมมารีวิวตัวอะไรกันแน่ระหว่างน้องเหมียว Atalanta กับสกาดี้ เอาล่ะ ผมก็ขอจบการพูดถึงตัว Atalanta ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะติดตามการรีวิวของผม ก็ไปที่ Facebook ของผมได้ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ เอาละวันนี้ผมขอจบการรีวิวของ Atalanta ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ